ในที่สุดหลังจากที่รอคอยมานานเข้ามาขายเรียบร้อยนี่คือ iQOO รุ่น Neo นะครับรุ่นแรกที่ขายในประเทศไทยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ซีรีส์ที่เป็นตัว Neo ไม่เคยเข้ามาขายเลยนะครับแล้วรอบนี้นะครับเขาเข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเขาสามารถตบโทรศัพท์มือถือในงบราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทได้ทุกแบรนด์นะครับเพราะว่าเขาขายแค่หมื่นกลางๆแต่ความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับเครื่องราคา สองหมื่น บาท ซี พี ยู ที่เขาใช้เนี่ย Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ขายในไทยเลยนะครับเขายังมาพร้อมกับตัวชิปเสริมนะที่เป็นตัวชิป คิว วัน ไอตัวชิปตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ช่วยประมวลผลภาพให้ชัดคมขึ้นรองรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรม แถมยังรองรับในส่วนของตัวฟังก์ชัน Game Frame Interpolate นะครับที่สามารถแทรกเฟรมในการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยให้ frame rate มันเพิ่มขึ้นเท่าตัวได้ อันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาและอีกหนึ่งสิ่งนะ อันนี้ขอแบบโม้ๆก่อนเลย แบตเตอรี่ เจ็ดพัน เนี่ยสามารถ test จริงนะครับ สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับแหมบอกได้เลยว่ารอมาอย่างยาวนานมาก iQOO นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์ iQOO จากทาง vivo เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือแบรนด์ลูกของ vivo นะครับ แต่ต้องบอกกันตรงๆว่ามันไม่ได้เอาเข้ามาทุกรุ่น ไม่ได้เอาเข้ามาทุกซีรีส์นะครับ เพราะว่า iQOO ที่มีขายในประเทศไทยเนี่ยจะมีตัว Z ใช่ไหมที่มันเป็นราคาน้องเล็กสุด แล้วก็จะเป็น iQOO ตัวปกติที่เป็นตัวท็อปนะครับ ส่วน Neo เนี่ยไม่ยอมนำเข้ามาสักที แต่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เอาใจแฟนๆ vivo นะครับ เอาเข้ามาให้เรียบร้อยนี่ทั้งสองตัวเขาจะมีทั้งหมดสองสีนะครับจะมีสี Cosmic Black นะครับก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Blazing Orange นะครับผมที่จะเป็นในส่วนของตัวสีส้มนี่ก็ดูสวยงามดีนะครับ ด้านหลังจะมีการสกรีนโลโก้ iQOO ไว้แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง อันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ผมบอกก่อนนะว่าแบรนด์ iQOO เนี่ยจะเป็นการเน้นเล่นเกมนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นแบรนด์ vivo เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นการถ่ายรูป ซึ่งเครื่องนี้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีมาก อย่างแรกเลย ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าหลายๆอย่างที่ได้ลอง test แต่หลายๆอย่างที่ได้ลองเล่นเนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรง ผมพามาดูในส่วนของตัว Geekbench หก กันก่อนนะครับคะแนน Geekbench หก ตัวนี้เนี่ยตัว ซี พี ยู นะครับซิงเกิลเนี่ยได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบแปด นะครับ ส่วนของตัว Multi Core เนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ในส่วนของตัว จี พี ยู เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ความแรงเนี่ยมันจะมีความแรงต่างกันเยอะไหมในแต่ละรุ่นนะครับ เอาจริงๆ มันจะมีอยู่ สอง เวอร์ชันรุ่นที่เป็นแรม สิบหก กับรุ่นที่เป็นแรม สิบสอง นะครับ ก็ test ออกมาเนี่ยจริงๆ ไม่ได้ต่างกันเยอะมากมายอาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด อยู่เลนส์ๆประมาณนี้เท่าที่ได้ลองเล่นนะครับเพราะว่าเครื่องทั้งสองตัวที่ผมได้รับมามันจะมีสเปคตัวหนึ่งสิบหก กับตัวหนึ่งสิบสอง นะครับทีนี้มันมีอะไรจุดเด่นนอกจากชิปที่เขาให้มาแรงนะครับอย่างแรกเลยที่ผมจะพามาดูก็คือเวลาที่เราเล่นเกมจริงๆอ่ะผมขอเข้ามาดูในส่วนของตัวเกม พับ จี แล้วกันเนี่ยครับเข้าเกมมาก่อนนะครับความลื่นที่เครื่องนี้ให้มาเนี่ยผมพูดตรงๆว่า แรงน้องๆ Snap แปด Elite แล้วกันผมใช้คำพูดว่าแรงน้องๆ Elite เลยคือความแรงนี่คือเนี่ย touch คือแบบติดมือมากนะครับไอตัวสเปคจอที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้จะเป็นจอแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับเป็นหน้าจอ AMOLED โอ แอล อี ดี เลยส่วนความใหญ่จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับเป็นความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค เรื่องของเสียงนี่ เสียงมันสามารถ boost ได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือให้เสียงมันดังขึ้นมาเงี้ยแล้วก็เสียงถือว่าดังในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของความลื่นไหลในการ touch ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยจะเห็นว่าติดมือมากนะครับผมไปงี้ปุ๊บกดฟันชึบกดฟันชึบมันจะมาทันทีเพราะในส่วนของตัว Touch Sampling Rate เนี่ยมันได้สูงสุดถึง สามพัน เฮิร์ตซ์นะครับทำให้เวลาที่แบบ touch อะไรต่างๆเนี่ยมันไปค่อนข้างไวนะครับแล้วเขามีในส่วนของตัวระบบหรี่แสงแต่ละจุดแต่ละโซนได้ด้วยนะก็คือมีแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับและความสว่างของหน้าจออันนี้บอกเลยว่าเป็นจอที่สว่างมากผมปิดนี้ก่อนปึ๊บ นะครับตอนนี้ผมเปิดไม่ถึงครึ่งนะครับถ้าเปิดสว่างสุดนี่คือตาบอดนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้สูงสุดที่ สองพัน nit แล้วก็เขาสามารถปรับแบบความสว่างเฉพาะส่วนนะครับได้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย nit ด้วยกันนี่เล่นเกมก็จะภาพสวยๆตึงๆอย่างนี้ฟูด ส่วนเรื่องของความลื่นอันนี้ผมบอกเทคนิคก่อนนะเวลาที่คุณเข้าเล่นเกมมาเงี้ยมันจะมีแถบด้านข้างซ้ายมือตรงนี้ให้คุณปัดเปิดออกมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือเขาจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือตัวเกม Super Resolution นะครับที่สามารถใช้ความสามารถในส่วนของตัวชิป คิว วัน นะตรงเนี้ยถ้ากดปั๊บมันจะเป็นการเพิ่มความละเอียดของตัวจอภาพอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี ใช่ไหม หนึ่งจุดห้า เค อันนี้เราก็กดเพิ่มไปปุ๊บเนี่ยภาพมันจะมีความคมชัดมากกว่าอารมณ์เหมือนแบบจอ สอง เค สองจุดห้า เค อะไรประมาณนี้แต่ถ้าบอกว่าอยากจะได้เฟรมเพิ่มนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้มันจะมีการแทรกเฟรมวิดีโอนะครับตัวนี้เราสามารถเพิ่มอัตราเฟรมได้อย่างตอนนี้ผมก็เล่นแบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฟรมโดยการใช้ในส่วนของการแทรกเฟรมวิดีโอในเกมภาพมันก็เลยออกมาแบบลื่นๆ เอาตรงๆเลยนะตัวชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ อ่ะมันไม่จำเป็นต้องแทรกเฟรมมันก็เล่นได้ลื่นแล้วแต่พอมันมีฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมามันทำให้แบบบางเกมที่เขาไม่ได้แบบรองรับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บางเกมไม่ได้รองรับ frame rate สูงๆก็สูงๆก็ใช้ในส่วนของตัวแทรกเฟรมสร้างเฟรมขึ้นมาบางเกมล็อกหกสิบเนี้ยพอเจอตัวนี้เข้าไปมันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมมันก็จะเล่นได้ลื่นมากกว่าอย่างเช่น Genshin Impact มันจะได้แค่หกสิบใช่ไหมเราก็ใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมามันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมเนี่ยภาพลื่นมากนะครับลื่นแบบใช้คำพูดว่าโคตรลื่นเออและส่วนในเรื่องของความหนาแน่นพิกเซลถ้าลองมองใกล้ๆอย่างเงี้ยภาพมันยังคงมีความละเอียดอยู่เนื่องจากว่าเขาได้ใส่ในส่วนของตัวเม็ดพิกเซลแน่นในระดับ สี่ร้อยห้าสิบสอง พี พี ไอ มันก็เลยทำให้ภาพดูแบบคมกริบมากนะตรงนี้ต้องบอกว่าคมแบบคมมากส่วนเรื่องการเชื่อมต่อเครื่องนี้รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะครับและก็ Bluetooth ห้าจุดสี่ มีตัว เอ็น เอฟ ซี อะไรต่างๆก็คือฟังก์ชันในการเชื่อมต่อเนี่ยให้มาครบทุกอย่างนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีข้อผิดหวังหนึ่งอย่างแล้วกันก็คือในส่วนของตัวพอร์ต Type C ด้านล่างตัวนี้มันไม่ใช่ Type C ที่เป็น ยู เอส บี สาม มันเป็น Type C ที่เป็น ยู เอส บี สอง นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายถ้าสมมุติให้เป็น ยู เอส บี สาม เลยน่าจะดีแต่ก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่าให้มันเป็น ยู เอส บี สาม ราคามันอาจจะไม่ได้แบบอยู่หมื่นกลางอาจจะไปแบบหมื่นปลายหรือ สองหมื่น เลยเขาก็เลยใส่ในส่วนของตัวสเปคที่เป็น สองจุดศูนย์ มาให้แต่ก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชัน โอ ที จี มีฟังก์ชัน Bypass ชาร์จมาให้แต่ถ้าเกิดบอกว่า เรามองในมุมการใช้งานจริงๆอ่ะคุณเอาโทรศัพท์มือถือไปต่อคอมอ่ะบ่อยแค่ไหนอย่างส่วนตัวผมผมแทบไม่ได้ต่อเลยเนาะแต่ในเรื่องของการชาร์จเร็วตัวนี้ยังคงรองรับในการชาร์จเร็วนะครับอะแดปเตอร์ภายในกล่องนะครับเขาจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ fast charge นะครับนี่ก็จะมีโลโก้ vivo อยู่เลยแล้วก็ fast charge ได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มันจะเป็นหัว Type C นะแล้วก็ปลั๊กแบบมอกไทยและดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อหัว fast charge แยกนะครับแล้วก็จะมีสายในส่วนของตัว ยู เอส บี ซี ทู ซี ตัวนี้รองรับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถามว่า เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันน่าตกใจตรงไหนผมมีลองทดสอบนะครับเปิด YouTube แล้วก็ตั้งค่าแสง ห้าสิบ นะครับตั้งค่าเสียง ห้าสิบ โดยปกติเนี่ยโทรศัพท์มือถือที่ผมเคย test ได้นานๆเนี่ยมันจะแบตเตอรี่อยู่ประมาณ ห้าพัน แต่ว่าเป็น ซี พี ยู แบบกากๆเลยใช้คำพูดว่าโทรศัพท์ในราคาประมาณสัก ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาท เคย test ได้นานสุดๆที่ผมจำได้คือ สิบห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็น Snapdragon แปด Snapdragon Elite อะไรพวกนี้ส่วนมากจะอยู่ สิบ ชั่วโมงลบๆมากกว่าทางบวกแต่เครื่องนี้ test แบตได้ สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที อันนี้คือที่เพื่อนๆเห็นตามนี้เลยนะ ซึ่งผมก็ลอง test จนแบตหมดไปเรียบร้อย ตรงนี้ผมก็เลยนำกลับมาเสียบชาร์จใหม่นะครับ แล้วก็จับเวลาแค่ สามสิบ นาทีพอนะครับ สามสิบ นาทีจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็ว เสียบแป๊บเดียวสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยส่วนต่อมาถามว่ามีอะไรน่าสนใจอีกสำหรับเจ้า iQOO ตัวนี้นะครับหนึ่งสิ่งเลยก็คือไอ้สเปคที่เขาให้มาว่า แรม สิบหก ROM ห้าหนึ่งสอง กับตัว แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Ultra อยู่นะครับแต่ได้ในส่วนของตัวชิปนะครับในส่วนของตัว ROM อ่ะที่เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง เอออันนี้ก็ยังคงได้ สี่จุดหนึ่ง ในส่วนเรื่องกันน้ำมีการกันน้ำมาให้ ไอ พี หกห้า นะครับในส่วนของตัวกล้องอันนี้ต้องบอกเลยว่ายังคงไม่ทิ้งลายเออต้องใช้คำพูดว่ายังคงไม่ทิ้งลายเพราะว่ามันคือ vivo ใช่ไหมผมพามาดูรูปกันดีกว่าในส่วนของรูปนะครับนี่ใช้โหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเขายังคง character ของเครื่อง vivo ไว้อยู่ก็คือเน้นถ่ายออกมาผิวเนียนใสกุ้งกิ้งนะครับนี่ดูสวยงามถ่ายออกมาแล้วแบบเรียกได้ว่าสวยอะใช้คำพูดว่าสวยเลยนะครับอันนี้คือตามสไตล์คนที่ชอบกล้อง vivo นี่ถ่ายออกมาเนี้ยผิวเนียนกริบนะครับนี่เนียนกริบเนียนแบบสวยเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นภาพแบบ street บ้างภาพนู้นนี้นั้นบ้างอันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีกับในโทรศัพท์ราคาหมื่นกลางๆแต่ก็ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยสุดเหมือนกับซีรีส์ของ vivo ไหมอันนี้ไม่นะครับซีรีส์ vivo มันสุดกว่าเพราะว่า iQOO เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่สำหรับเน้นเล่นเกมมากกว่าแต่ว่าการถ่ายรูปยังสามารถถ่ายได้อยู่นี่นะครับซึ่งในพวกภาพที่ออกมาพวกนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณเซนเซอร์ Sony เพราะว่าเขาใช้เซนเซอร์ Sony ในรหัส ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะครับเป็นแบบ ห้าสิบ ล้านพิกเซลถามว่าเฮ้ยมันมีอะไรเจ๋งนอกจากการถ่ายรูปไหมการถ่ายวิดีโอก็ทำออกมาได้ดีเพราะว่าเขามีตัวกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับแล้วก็ค่า F พวกนี้ที่เราเห็นว่ามันมี depth มีอะไรต่างๆจริงๆเขาจะใช้ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาช่วยทำ depth ปลอมนะครับแต่ก็ได้รูรับแสงที่ค่อนข้างกว้างอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เซนเซอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ครึ่งนิ้วด้วยกันก็คือหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับแล้วยังมีในส่วนของตัวเลนส์ที่เป็น Ultra Wide อ่ะพามาดูรูป Ultra Wide นิดนึงที่เป็นพวกวิวพวก street พวกอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยได้พอประมาณเพราะว่ามันอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับก็ภาพก็ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบสามารถซูมอะไรต่างๆได้เยอะถ้าซูมเนี่ยก็อาจจะเห็นความแตกความอะไรแต่มันก็จะมีในส่วนของการ gen ให้มันดูชัดมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวรูปภาพนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นในเรื่องของการถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมเรื่องของการถ่ายวิดีโอบ้างดีกว่าการถ่ายวิดีโอเครื่องตัวนี้มันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับถ้าสมมุติคุณใช้เลนส์หลักเนี่ยมันจะถ่ายแบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้แต่ถ้าสมมุติเกิดเลือกใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายเนี่ยมันจะเหลือแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเป็นยังไงลองดูกัน เห็นวิดีโอกล้องหลังไปแล้วเห็นภาพกล้องหลังไปแล้ว vivo ขึ้นชื่อเรื่องโทรศัพท์เซลฟี่ที่ภาพสวยนี่ครับเซลฟี่ให้กลายเป็นนางฟ้าได้อย่างง่ายๆนะครับนี่ภาพอะไรต่างๆค่อนข้างเนียนอันนี้เกิดจากการ process ด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องที่เขาให้มานะครับเนื่องจากว่ากล้องหน้าตัวนี้สามสิบสองล้านเลยนะถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมสำหรับกล้องหน้าได้เหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วแต่ถ้าใครชอบสไตล์ที่มันเป็นของทาง vivo อ่ะคือเน้นถ่ายออกมาผิวสวยเน้นออกมาถ่ายแบบดูดี vivo เนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์จะพูด vivo ไม่ได้ต้องพูดว่า iQOO ทำออกมาได้แบบตอบโจทย์มากๆคือมันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับคนที่ชอบซื้อแบรนด์นี้ก็จะเน้นในเรื่องของการถ่ายแบบถ่ายให้สวยอันนี้คือยังไม่ได้ผ่านแอปแต่งเลยนะถ่ายมาปุ๊บสวยปั๊บทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เอ ไอ กันบ้างดีกว่านะครับหลายคนก็แบบอ่ะซื้อโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้ต้องมี เอ ไอ กันใช่ไหมในการใช้ฟังก์ชัน เอ ไอ นะครับผมจะลองลบวัตถุก่อนแล้วกันผมมีภาพตัวนี้นะครับที่มีอยากจะถ่ายวิวสวยๆงามๆแต่อยู่ดีๆมีมอไซค์มาคันนึงปาดหน้าเข้าไปนะครับเราก็เลยลองใช้ฟังก์ชันในการลบนะครับพอลองลบออกมาเสร็จปุ๊บภาพที่ได้ออกมานี่เนียนนะคือเติมกำแพงเหมือนมากเติมถนนอะไรต่างๆคือเหมือนมากนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวนาฬิกาอันนี้เราผมอยากถ่ายแบบแค่หลังคาเงี้ยไม่อยากได้นาฬิกาก็เลยลองลบนาฬิกาออกไปเฮ้ย เหมือนเอานาฬิกาไปซ่อมยังมีแท่นยึดอยู่นะแต่ว่าหายไปแค่นาฬิกาอันนี้คือแบบโคตรเนียนเนี่ยเติมเส้นเติมหลังคาอะไรต่างๆคือผมเห็นภาพเนี้ยถ้าไม่ขึ้นว่ามันมีนาฬิกาอยู่อะก็ไม่รู้ว่ามันเคยมีนาฬิกามาก่อนหรือว่าเคยลบตรงไหนนะหรือบางคนบอกว่าไม่ได้อยากใช้ฟังก์ชันลบครับแต่ผมอยากให้มันเห็นวิวกว้างมากกว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งที่เห็นแล้วอาจจะรู้สึกว้าวโคตรๆสำหรับใครหลายๆคนก็คือนี่เลยภาพนี้เราถ่ายมาใกล้ๆตัวนะครับลองสังเกตดูดีๆนะว่าอันเนี้ยภาพมันมีการติดสวนตรงนี้ครับนิดนึงเห็นขอบตรงนี้หน่อยๆใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆบ้านผมอ่ะผมจะมีสวนตรงนี้จริงๆอยู่หน่อยหนึ่งผมก็เลยลองให้ เอ ไอ เนี่ยในการเจนภาพรอบๆออกมาครับสาม สอง หนึ่งปึ้มเฮ้ยคือแบบทำออกมาได้แบบขึ้นปื้มขึ้นมาตอนแรกผมยังคิดอยู่นะหรือเพราะว่าเรามีภาพแนวนี้ในคลังรูปภาพในโทรศัพท์มือถือของเรามันก็เลยแบบเจนใส่ตัวนี้เข้ามาเพราะว่ามันแอบเหมือนกับไปขโมยภาพอันอื่นมาต่อๆแต่เอาจริงๆไม่ใช่เพราะว่าบ้านผมไม่ได้มีต้นไม้ในรูปแบบนี้นะแต่ว่าผมมีกอพุ่มแบบนี้เขาก็เจนขึ้นมานะครับอย่างเช่นไอตัวกรงข้างหลังตรงนี้อันนี้ก็มีการเจนใส่มาให้ด้วยนะดู ของจริงผมไม่มีนะแต่อันนี้คือแบบมันเหมือนเรียนรู้ว่ามันจะมีประมาณนี้เขาก็เลยใส่มาประมาณนี้ให้มันก็เลยทำให้มันขยายนะผมก็เลย อยากรู้อยากซนลองเอาอีกภาพหนึ่งมาลองเจนดูนะครับเชื่อไหมว่าจากภาพที่เราถ่ายครึ่งตัวแค่นี้ขยายออกมาจนสุดฟืบ ดีมใส่รองเท้าอะครับกลายเป็นแบบจากคนที่ไม่เห็นขาไม่เห็นเท้ากลายเป็นแบบมีเท้าแล้วก็ใส่รองเท้ามาให้ด้วยโอ้โหคือ เอ ไอ โหดจัดนะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันอื่นๆนะครับพวก Circle to Search อะไรพวกนี้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นพวกฟังก์ชัน เอ ไอ Note Assist นะครับที่จะช่วยจดอัจฉริยะแล้วก็พวกแปลภาษาอะไรต่างๆพวกนี้มีทั้งหมดนะครับเออก็เรียกว่าพวกฟีเจอร์อื่นๆต่างๆเนี่ยมีครบหมดทีนี้เรามาลอง test เล่นเกมจริงๆดีกว่าว่าไอ้เครื่อง iQOO ตัวนี้มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมขอลองใช้ในส่วนของตัวเครื่อง สิบหกกิกตัวนี้ในการทดสอบแล้วกันนะครับเป็นยังไงมาดูกันมาขอลองเกม Delta Force ก่อนเลยเพิ่ง port ลงมามือถือนะครับผมยังไม่เคยได้ลอง test เลยบอกเลยว่าเราปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดนะครับ โอ้โห โคตรลื่นเอาตรงๆคือลื่นมาก เอาหนึ่งขอลองขอลองหวดกัน อือ เฮ้ย โคตรติดมือครับผมบอกเลยว่าจอติดมือมาก โอ้ โอ้ โหลื่นลื่นลื่นแบบลื่นติดมือเลยใช้คำพูดว่าลื่นแบบลื่นติดมือเลยอืออ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เนี่ยอันนี้ผมลองกดยิงค้างแล้วลองลากการยิงดูคือแบบไปได้นะครับเนี่ยไปได้ไปได้อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง เออนี่ลากยิงคมๆครับอ่ะแต่ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะแบบมองศัตรูไม่เห็นใช่ไหมผมบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นมามาเรื่อยๆอ่ะผมไปเจอฟังก์ชันหนึ่งมาก็แอบโกงๆนิดนึงแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นโหมด Night Vision นะครับคือผมลองเปิดตรงนี้นะครับนะครับเข้ามาในส่วนตัวปัดด้านข้างตรงนี้แล้วก็จะมีการปรับปรุงการแสดงผลในภาคเกมนะครับพอเข้ามาตรงนี้เข้ามาที่ฟิลเตอร์ทั่วไปครับแล้วคุณสามารถเลือกการเพิ่มประสิทธิภาพแยกได้อย่างนี้พอกดปุ๊บก็ดำขึ้นเข้มขึ้นใช่ไหมหรืออยากจะกำหนดเองไปเลยเฉดสีเอาให้มันเพี้ยนไปเลยเพื่อแบบให้เรามองเห็นชัดๆนะครับเน้นเข้มเวอร์นะครับนี่ความเข้มสีตรงไหนเราคุณอยากให้เห็นแบบนี้ความสว่างอันนี้เกมนี้ผมไม่จำเป็นต้องเน้นความสว่างสักเท่าไหร่ผมลองปรับประมาณนี้อ่ะผมลองแบบไม่สนใจสีจริงแต่ต้องการให้เห็นศัตรูแบบชัดๆครับไปลุย เนี่ย อันนี้ผมออกผมออกกรอบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราก็จะมองเห็นซึ่งถ้าเกิดเราปรับสีนี้ไม่เห็นเราก็ลองเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้ เนี่ยก็จะเห็นแบบ เป็นคนเป็นคนเด่นขึ้นมานะครับ อ่ะสีนี้ผมว่าอาจจะมองยากนิดนึงอ่ะลองลองปรับสีอื่น ฟิลเตอร์ครับเฉดสีผมอาจจะเป็นสีฝั่งนี้ก็ได้ ความสว่างผมขอสว่างหน่อยดีกว่า ฟึบ เออเนี่ยมองเห็นชัดนี่ นี่ คือแบบชัดเลยอ่ะอันนี้คือเห็นชัดเลย ปั๊มเลือดให้เพื่อนอ้าวตายเลย ฟึบโคตรโกงอ่ะอันนี้คือแบบผมมองเห็นเพื่อนชัดขึ้นแบบเยอะมาก อ่ะต่างผัดกันชัดเลือดให้ ฟึบ เนี่ยเห็นนะมันจะเห็นแบบศัตรูได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันในการปรับสีปรับอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะก็ถือว่าดีมากอ่ะแต่ถ้าสมมติมันแบบเพี้ยนเกินคุณอยากจะปิดคืน อันนี้ก็คือเป็นค่าสีเดิมๆที่จอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ควรจะเป็นเนาะแล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันอ่าการป้องกันการรบกวนพวกนี้มีหมดแต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการชาร์จแบบบายพาสครับคือการชาร์จแบบบายพาสข้อดีตัวนี้มันคือเวลาที่เราเสียบเครื่องชาร์จไว้ แล้วเวลาใช้งานอ่ะมันจะดึงไฟจากอะแดปเตอร์เขาจะไม่ได้ดึงไฟจากแบตดังนั้นเครื่องจะไม่ร้อนนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ที่ผมเล่นน่ะเครื่องร้อนไหม ไม่ร้อนเลยดิค่ะ ไม่รู้สึกร้อนอ่ะคือคือรู้ว่ามันทำงานรู้ว่ามันไม่ใช่อุณหภูมิห้องแต่สมมติอุณหภูมิห้อง สามสิบหก องศาตอนนี้น่าจะสัก สามสิบแปด อะไรประมาณนี้คือแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันร้อนอะไรดังนั้นอะไรเลยนะอันนี้ถือว่าทำมาได้ดีแต่หนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกตอนที่ผมบอกว่า test เรื่องของแบตอึดอ่ะใช่ถ้าสมมติดู YouTube แล้วก็เปิดเสียงห้าสิบเปิดแสงห้าสิบแบตอึดจริงแต่ตอนเล่นเกมผมรู้สึกว่าแบตมันก็ไหลเหมือนกันนะคือเนี่ยตอนนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก่อนที่เข้ามาเนี้ยแบตมันก็จะเยอะแบบนี้ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยประมาณสิบนาทีแบตมันก็จะลดไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แล้วแต่เกมแล้วแต่ setting ที่ตั้งค่านะครับก็คือแบต เจ็ดพัน จริงเยอะจริงแต่แบตมันก็ลดเร็วตามความแรงของในส่วนของ ซี พี ยู ที่เขาใส่ให้มานะครับอันนี้ Delta Force เล่นให้ดูแล้วว่าลื่นๆเลยเดี๋ยวมาลองเกม Genshin Impact กันดูนะครับตัวเกม Genshin Impact นะครับอันนี้ผมก็จะปรับค่าเป็นสูงสุดนะครับแล้วก็ไปปลดล็อกเฟรมเนี่ยเป็นแบบหกสิบเฟรมนะครับซึ่งแน่นอนแหละพอมันเป็นตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่อ่ะมันมันมันลื่นอยู่แล้วอ่ะคือไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วว่ายังไงก็ลื่นนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของสีสันจอที่พอมันเป็นแบบ AMOLED โอ แอล อี ดี อ่ะสีสันจอเนี้ยคือสดแบบโคตรสดเลยนะครับในเรื่องของการเล่นตีมงตีมอนอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการ touch หันซ้ายหันขวาอย่างที่บอกพอเกมแนว เอฟ พี เอส อย่างเช่นที่ผมเล่น Delta Force ไปเงี้ยมันลื่นดังนั้นพอมาเจอ Genshin น่ะสบายๆอยู่แล้วนะครับตัว Touch Sampling Rate มันสูงดังนั้นการเล่นเกมพวกแนวพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดอาจจะต้องไปวัดกันแบบพวกเกมที่เป็นเกมแนวยิงปืนนะครับอ่ะลองมาดูแบบเกม พับ จี ก็ได้เกม พับ จี ตรงนี้นะครับผมจะปรับตั้งค่ากราฟิกนะครับแบบ Ultra เอช ดี อาร์ ได้อันนี้คือข้อดีของการที่มันใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon เพราะถ้าสมมุติไม่ใช่ Snapdragon น่ะจะไม่สามารถเปิดแบบ Ultra เอช ดี อาร์ ได้นะครับลองเข้าเกมมาดูเรื่องของการเดินเรื่องของการเล่นอันนี้เล่นได้ลื่นอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าเกม พับ จี เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่กินสเปคอะไรมากมายอันนี้ก็คือเล่นแบบชิลๆในเรื่องของหน้าจอไซส์ขนาดหกนิ้วกว่าเกือบเจ็ดนิ้วเนี่ยอันนี้สบายมากนะครับแต่ผมขอยืนยันในเรื่องของความร้อนพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นเครื่องที่เล่นเกมได้ยาวๆแบบไม่ร้อนเลยคือคุณจะเล่นยังไงต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ไม่มีความร้อนเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆถ้าเกิดใส่เคสอาจจะมีความร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับต่อมาลองมาดูอย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี ตีป้อมกันดีกว่าผมลองปรับกราฟิกเป็นแบบสูงมากนะครับอันนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ไม่ได้มีอะไรนะครับอันนี้ลองไปเดินเดินเดินเจอมอนตีนะครับปล่อยเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อย skin เออปล่อย skin ปล่อย skill อะไรต่างๆเงี้ยอันนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับนี่ก็ อย่างหนึ่งที่น่าจะชอบสุดสำหรับ iQOO ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวแสงจอนี่แหละ คือสีจอพอเวลาไปเจอเกมที่มันเป็นเกมแบบแนวแฟนตาซี มีแสงไฟมีอะไรต่างๆเยอะๆเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกแบบสีมันสด สีมันสดมันดูน่าเล่นนะครับอ่ะลองอีกเกมหนึ่งลองเกม Call of Duty นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็ปรับกราฟิกได้ระดับสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการเล่นอะไรต่างๆ ลื่นหมดไม่ได้มีปัญหาเอาตรงๆเลยนะ ตั้งแต่พอรู้ว่าเขาใช้ Snapdragon แปด เอส เงี้ยอือหือคือไม่ต้องมาคิดแล้วแหละว่ามันจะเล่นได้ไหมมันจะลื่นหรือเปล่า เพราะถ้าสมมติตัวนี้เล่นไม่ได้เงี้ย ตัวที่แรงกว่าตัวนี้มันก็มีแค่ตัวเดียวก็คือตัว Elite แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าเป็น ซี พี ยู รุ่นน้อง เป็นเรียกว่าตัวรองท็อปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอหรือว่าตัว จี พี ยู เนี่ย ตัวเนี้ยผมลืมบอกไปเขาจะใช้เป็นของตัว Adreno แปดสองห้า นะครับ ถามว่าไอตัวชิป Adreno แปดสองห้า ตัวเนี้ยมันดีกว่ายังไงก็คือถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วกันเนาะดีกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้คำพูดว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยดังนั้นเวลาที่เล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเล่นได้แบบโคตรลื่น เพราะการ์ดจอมันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากความแรงที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้ผมชอบที่สุดก็อย่างที่บอก Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ คือทุกอย่างให้มาสุดอะซึ่งนอกจากที่เขาใส่ตัว Wi-Fi เจ็ด เข้ามาตัวเสาอากาศอ่ะเขาจะมีแบบรอบเครื่องเลยนะ เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มาจะมีในส่วนของตัว เอ ไอ Super Link ทำให้เชื่อมต่อสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยดีทั้งหมด อันนี้คือทำออกมาได้ดี แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ตอน test เกมผมอาจจะไม่ได้พูดไปเนาะเขามีการเพิ่มประสิทธิภาพตัว gyro gyro เนี่ยมันก็จะไว้เช็คว่ามัน rotate เอียงเวลาเล่นเกมได้อะไรยังไงใช่ปะแต่ gyro ในของ iQOO เนี่ยมันมีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เซตเป็นแบบ macro ได้ สมมติคุณไปเซตไว้ปุ๊บเวลาคุณเล่นเกมยิงปืน คุณอยากจะเปลี่ยนกระสุนคุณทำให้เป็นแบบท่าเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนกระสุนหรือว่าเล่นเกมอยู่อยากจะยิงในตัดปุ๊บไปเงี้ยมันก็จะเป็นการยิงในตัดนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ในส่วนของตัวจอที่เป็นแบบ AMOLED ยุคนี้ก็มันมีการแข่งขันหลายอย่างเนาะก็มีหนึ่งสิ่งที่ได้ลอง test แล้วคือ เวลาที่มือเราเปียกน้ำเงี้ยมันสามารถ touch หน้าจอได้แบบค่อนข้างแม่นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือหลายๆเครื่องเงี้ยเวลา touch ที่หน้าจอมันไม่สามารถ touch ได้ถ้ามือคุณเปียกข้อเสียอย่างเดียวคือ Type C Type C มันเป็น Type C เวอร์ชันสอง ไม่ใช่เวอร์ชันสาม ถ้าใส่ Type C เวอร์ชันสาม แล้วเพิ่มอีกสัก หนึ่งพัน นะ ยอมจ่าย ใช้คำพูดว่ายอมจ่ายเลย เออ ใช้คำพูดว่ายอมจ่ายจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์ผมว่าโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ก็มันมันดีไซน์ค่อนข้างคล้ายกันแหละอ่ะเครื่องนี้ไม่ได้มีความหวือหวาใดๆหรอก ด้านล่างมีถาดใส่ซิมนะครับ มี Type C มีลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านขวามือมีปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรูลำโพงนะ แล้วก็ไมค์ไว้ตัดเสียงตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยกล้องก็มี สอง ตัวอย่างที่ผมรีวิวไปก็คือมีกล้องหลัก หนึ่ง ตัว แล้วก็กล้อง ultra wide หนึ่งตัว ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแฟลชนะ ตรงนี้มันเป็นวงกลมหลอกๆ ดูสวยงาม ก็ดีไซน์ประมาณนี้ไม่ได้เป็นดีไซน์อะไรที่หวือหวาก็โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะครับที่เน้นในเรื่องของ performance เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็หมื่นกลาง ผมกล้าใช้คำพูดว่าตบโทรศัพท์มือถือใน range ที่ไม่เกิน สองหมื่น บาทได้แบบอยู่หมัดแบบสบายๆเออก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ใครรอซีรีส์ตัว Neo อยู่นะครับเพราะว่า Neo ไม่เคยเข้ามาขายในไทยมาก่อน และพอมาครั้งนี้ครั้งแรกปุ๊บสเปค ซี พี ยู ให้มาสุด ราคาให้มาดี ช่องการเชื่อมต่อให้มาดีทุกอย่าง ติดอยู่แค่เรื่องเดียวคือ ยู เอส บี สอง ซึ่งถ้าเราลองมองกันน่ะผมไม่เคยเอาโทรศัพท์มือถือเสียบคอมมานานมากๆแล้ว ทุกอย่าง up on cloud up on internet ทั้งหมดดังนั้น อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัว iQOO Neo สิบ ตัวนี้ รอบหน้าผมจะมีมือถือตัวไหนเจ๋งๆมารีวิวอีกและอยากให้ผม test อะไรอีกลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ